Ford Ranger รุ่นตัวสปอร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับดาวน์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ เรามาดูเลยนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ สวยๆ มีไฟตัดหมอกเข้ามาให้นะครับ แล้วก็ โลโก้ Ford นะครับ มาทางนี้ครับ มาดูล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามมีมาคู่ตัวเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบคู่นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า ภายในจะมีแท่นชาร์จอัจฉริยะนะครับ สามารถแท่นชาร์จชาร์จแบตได้เลยนะครับ มีตรงนี้นะครับ ตัว ที่เราเวลาเราขึ้นรถเราก็อย่างนี้สบายนะครับ ป้องกันการลื่นนะครับ นี้จะเป็น สี่ ประตูที่สามารถสำหรับคนที่ต้องการขับ สี่ ประตูยกสูงนะครับ เดินมาด้านหลังตรงนี้จะเป็นตรงนี้เวลาเราปีนขึ้นกระบะนะครับ เราก็เหยียบตรงนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเราปีนไม่ถึงกระบะมันค่อนข้างสูงครับ จะเห็นว่าสูงมากนะครับ สูงนี่เลยแค่ประมาณอกเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวสปอร์ตด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ให้ดู ซูมเข้าไปที่ล้อสวยๆนะครับ ว่าล้อเราเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์สวยงามระดับไหน แล้วก็มาดู มาซูมที่ไฟหน้านิดนึงนะครับ ไฟหน้าเห็นไหมครับ จะมี daylight daylight จะเป็นรอบทิศเลย แล้วก็จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกให้ตรงนี้นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี สว่างนะครับ เวลาขับกลางคืนหรือขับทางไกลจะเป็นระบบ ออโต้อัจฉริยะ เปิดไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องมากังวลว่ารถที่สวนมาจะ ไฟเราจะไปแยงตาเขานะครับ ตรงนี้มีระบบให้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่อยากได้ Ford ไม่ว่าจะเป็น Ranger ตัวสปอร์ตหรือว่า Ford Everest หรือว่าตัว Wildtrak หรือตัว Everest Sport ก็สามารถติดต่อมาเบอร์ที่โชว์ไว้นะครับ หรือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เราจะมีเจ้าที่คอยบริการให้นะครับสำหรับคนที่ต้องการปรึกษาการซื้อรถก็ติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ